สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้ครับวันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้บวกไปสิบสามจุดดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด จุดครับ ภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านก็ยังไม่ถือว่าเยอะนะครับในระหว่างวันก็อยู่ในโซนเขียวตลอดทั้งวันครับเปิดมาก็เปิดโดดไปเลยครับแล้วก็สถาบันวันนี้นะครับขายสุทธิหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบัญชีหลักทรัพย์ ขายสุทธิสี่ร้อยแปดสิบสามล้าน แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศนะครับขายสุทธิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านนักลงทุนในประเทศวันนี้ซื้อไปสุทธิแปดร้อยสี่สิบสองล้านครับนักลงทุนในประเทศดันตลาดวันนี้นะครับ เรามาดูกราฟ SET ใน Time Frame Day กันครับวันนี้แท่งเทียนสีเขียวนะครับยังอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับสำหรับเซ็ตนะแม้ว่าวันนี้จะปิดมาที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด จุดก็ตามนะครับซึ่งกรอบเราก็ให้ไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็กรอบล่างเนี่ย ความจริงกันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับแต่บางท่านอาจจะใช้กรอบของ swing low ของวันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้าก็ได้เหมือนกันครับแต่ผมใช้ใช้กรอบตรงบริเวณเส้น อี บี เอ สองร้อย วันนะครับถ้ายังแกว่งอยู่ในโซนอย่างนี้อยู่นะครับนะครับเส้นอย่างเงี้ยครับ กรอบเนี่ยผมว่ามันก็ยัง sideway อยู่เว้นแต่เสียแต่จะเบรกขึ้นไปด้านบนได้หรือทะลุลงมาด้านล่างจะพอมองเห็นทางอยู่บ้างครับตอนนี้ก็ ในการลงทุนเนี่ยเป็นในลักษณะของเลือกตัวเทรดแล้วกันนะครับเพราะ ตลาดมันมันอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้ดีทุกตัวนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าแย่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนสวยบ้างตัวไหนควรหลีกเลี่ยงนะครับในวันนี้ก็พอที่จะเทรดได้อยู่บ้างนะครับข้อเสียเดียววันนี้คือดันไปเปิดโดดไปหน่อยนะครับราคาบางตัวอาจจะไม่ต่อกันนะครับแต่ บางตัวก็สวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับ True นะครับ ตัวดันตลาดวันนี้ตัวหนึ่งนะครับ True แท่งนี้ก็ถือเป็นแท่งที่ดีนะก็ มีแนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับตัวเนี้ยก็จะคิดว่าน่าจะพยายามดันขึ้นไปให้แตะตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันตรงนี้หรือไม่ก็ตรงไฮตรงนี้เพราะฉะนั้น True มองไปต่อได้ครับแต่ True มีแนวรับที่แข็งอยู่ที่ประมาณ สิบจุดหนึ่ง นะครับตรงบริเวณนี้นะครับถ้ารอบล่าสุดจะขาดไปช่องเดียวเองครับแสดงว่าแนวรับตรงนี้แข็งมากนั้นการรับ True เนี่ยถ้ารับสิบต้นๆผมว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะ สามารถทำกำไรได้นะครับถ้าใครมารับสิบต้นๆนะแต่ถ้าไปอยู่ในโซนใกล้ๆสิบเอ็ดอ่ะแล้วให้ตามไปเนี่ยผมว่าอัพไซด์จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้น True เฉพาะคนที่มีอ่ะ พิจารณาขายดีกว่าในวันพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยอยู่ใกล้สิบเอ็ดหรือสิบเอ็ดต้นๆครับแต่ถ้าคนไม่มีเนี่ยถ้าจะเข้าตอนสิบปลายๆเนี่ยผมว่าไม่ต้องแล้วนะครับเพราะอัพไซด์อาจจะเหลือไม่เยอะครับนะก็คือมันไม่ได้ไม่ได้เป็นหุ้นที่จะ run ได้ run ยาวอะไรได้มากนะเพราะว่ามัน run ก็ไปได้ไม่ไกลมากใช่ไหมครับมันก็จะมีรอบมีอะไรของมันเพราะฉะนั้น True ตรงนี้ เอ่อถ้าไม่มีหุ้นผมว่าอย่าเพิ่งเข้าแต่ถ้ามีหุ้นเดี๋ยวค่อยพิจารณาขายในวันพรุ่งนี้นะครับต่อไปนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ K-Bank กลุ่มธนาคารก็ยังยังฟอร์มไม่ดีครับแต่ว่าทรงไม่เสียนะครับเห็นไหมเห็นเป็นอย่างเงี้ยไม่เสียงไม่เสียนะ คือตัวนี้ถ้าหลุดหนึ่งหกห้าโอเคจะเสียครับราคาปิดหลุดด้วยนะไส้ไส้เทียนหลุดลงมาไม่เป็นไรครับแต่ถ้าปิดหลุดเดี๋ยวจะเสียเลยว่าตรงนี้เป็นจุด golden cross นะครับเพราะฉะนั้นตัว เค-Bank เนี่ยเราก็ยังถืออยู่นะครับนะตรงนี้ก็ ออกอาการเหลืองๆอ่ะบวกนิดหน่อยลบนิดหน่อยอยู่ในพอร์ตนะครับถ้าเทียบจากราคาทุนแนวต้านรอบนี้หนึ่งหกเก้านะครับสำหรับตัว K-Bank แล้วก็อีกแนวต้านใหญ่หนึ่งเจ็ดสามนะครับยังไม่เสียทรงลุ้นกันต่อนะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอส ซี บี เอส ซี บี โค้งลงมาแล้วแต่ ตัวเนี้ย จุดจุดที่ต้องพิจารณาออกนั่นอยู่ที่ประมาณหนึ่งสองหกนะครับหนึ่งสองหกประมาณนี้เนี่ยหนึ่งสองหกจุดห้านะครับประมาณนี้ ครับ จุด golden cross พอดีนะครับมาหนึ่งสองหกจุดห้าเพราะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันต่อถ้าพรุ่งนี้ออกการแดงแล้วหลุดหนึ่งสองหกจุดห้ามาจะต้องออกนะครับแต่ตอนนี้การถือ เอส ซี บี ของเราเราเราก็ถือว่าเราได้ราคาค่อนข้างดีอยู่นะครับตอนนี้ก็ออกเหลืองๆบวกนิดหน่อยลบนิดหน่อยวันนี้ก็เหลืองนะ เอส ซี บี ก็เช่นกันครับส่วนแนวต้าน เอส ซี บี แนวต้านรอบนี้ หนึ่งสองแปดจุดห้า แนวต้านหนาอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ครับถ้าพรุ่งนี้แดงเราอาจจะสละเรือไปก่อนแต่ถ้าเขียวเราจะถือสู้นะครับสำหรับตัว เอส ซี บี นะครับตอนนี้ก็ยังยังไม่ทำอะไรเพิ่มมาดูตัวถัดไปครับ บี บี แอล ธนาคารสามตัวนี้มีหมดเลยนะแล้วก็ บี บี แอล นี่ออกไซด์เวย์ด้วยซ้ำแต่ผมค่อนข้างจะชอบฐานตรงตรงบริเวณเนี้ยของเขานะซึ่งตรงบริเวณ อี วี เอ สองร้อยวันเนี่ยฐานค่อนข้างแน่นพอสมควรครับนั่นก็คือหนึ่งสี่เจ็ดครับ ถ้าไม่หลุดหนึ่งสี่เจ็ดผมว่ายังได้ซึ่งราคาปิด หนึ่งสี่แปดจุดห้า วันนี้ผมว่าเป็นราคาที่โอเคนะครับเพียงขาดแต่เพียงว่ายังไม่มีแท่งเทียนสวนแรงๆกลับเข้าขึ้นไปสำหรับตัว บี บี แอล นะครับ ก็ถือรอแล้วกันนะครับยังไม่เสียหายใดๆครับทรงได้อยู่นะครับ บี บี แอล ส่วนแนวต้าน บี บี แอล ครับไกลสุดอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็มีแนวต้านรองลงมาคือ หนึ่งห้าสองจุดห้า นะครับจุดบริเวณปิดแก็บครับ มาดูตัวถัดไปครับ บี เอ วันนี้ก็แรงดีเหลือเกินครับเสียดายทิ้งแต่ว่าเปิดโดดไปหน่อยนะครับแล้วก็กว่ามาเห็นเนี่ยมันมันค่อนข้างดึงไปไกลแล้วเหมือนกัน เมื่อวานปิดอยู่ที่ สิบสามจุดสอง วันนี้เปิดมา สิบสามจุดแปด เราไม่ตามหุ้น ที่เปิดแรงอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูรายการของเราเป็นประจำเนี่ยก็คือเปิดสูงก็ปล่อยก็สูงไปครับไม่ตามโดยแนวต้านอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นะครับวันนี้ยังไม่สามารถผ่านแนวต้าน สิบสี่จุดหก ได้ครับจึงเหตุผลตอนนี้ก็ยังไม่ตามแต่ถ้าใครมียังไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะ นะครับยังยังมีโอกาสลุ้นที่จะทะลุไปได้อยู่แต่ถ้ายังไม่มีไม่ผ่าน สิบสี่จุดหก ผมก็ยังไม่ตามนะครับณจุดนี้แล้วก็ด้วยเหตุผลก็คือเปิดโดดไปหน่อยด้วยนะครับผมไม่ค่อยชอบหุ้นเปิดโดดชอบราคาต่อกันมากกว่านะครับแต่โมเมนตัมยังดีอยู่นะมีโอกาสไปได้ครับสำหรับตัว บี เอ นะครับแรงดีเหลือเกินนะวันนี้ถ้าผ่าน สิบสี่จุดหก ไปได้จะจะสวยกว่านี้นะ สิบห้าจุดแปด จะเป็นแนวต้านถัดไปครับ มาดูตัวถัดไปครับ ฮาน่า ฮาน่าเกือบดีละวันนี้แท่งเทียนสวนขึ้นมาดันสั้นไปนิดนึง นั้นอาจจะต้องใช้ แท่งเทียนเขียวสีเขียวด้วยนะแดงก็ไม่ได้ สนับสนุนอีกสักแท่งหนึ่งนะครับมันถึงจะมีความชัดเจนกว่านี้นึงแต่วันนี้ตอนเช้าก็ดู ดูแท่งเทียนจะค่อนข้างยาวดีอะแต่ว่าตอนบ่ายๆมาดูสั้นไปหน่อยนะครับก็ อาจจะต้องใช้แท่งเทียนสนับสนุนต่ออีกนึงวันนี้เข้าได้ครับเข้าแย่ๆได้นะฮะหน้าผมว่าไม่ไม่เสียหายลองวัดใจแล้วก็ทางหนีก็คือถ้าหลุดตรงบริเวณ ยี่สิบสองจุดห้า ก็หนีไปเลยครับคัดไปเลยเสียไม่เยอะครับตัวนี้ครับอ่ะถ้าพรุ่งนี้เขียวตามได้นะแนวต้านยี่สิบห้าถ้วนนะครับยี่สิบห้าถ้วนแล้วก็ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ครับตัวหน้าลองดูครับสวนขึ้นมาหน่อยนึงละหลังจากที่ลงมาสี่วันติดนะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้เอาไม่อยู่นะครับแล้วหลุด ยี่สิบสองจุดห้า ก็หนีได้เลยนะครับแสดงว่าแท่งวันนี้ฟอลนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ไอ วี แอล ไอ วี แอล ขออีกแท่งหนึ่ง ถ้ามาอีกแท่งจะสวนเลยครับ ถ้ามันไม่มาไม่ต้องเอานะครับแท่งเนี้ยวันนี้ดีแล้วแต่ว่าอยากได้แท่งแล้วสวนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเขียวๆหน่อยครับมันจะมี Golden Cross ขึ้นมาทันทีครับมันจะได้เหมือนในรอบที่แล้วแต่ไม่ไกลครับ ถ้าถ้ามี Golden Cross ขึ้นไปอ่ะไม่น่าจะเกิน นะไม่น่าจะเกิน ยี่สิบสี่จุดห้า ถึงไม่ถึงไม่รู้ครับแต่ไม่ได้เกินอย่างเงี้ยแต่ต้องเขียวนะเขียวแล้วไปอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยหน้าตามนะ แต่ไม่ต้องรันไกลนะครับสำหรับตัว ไอ บี แอล ครับมันก็จะอย่างเงี้ยแกว่งรอบมันอยู่เงี้ยครับแล้วก็ในกรณีที่แท่งเขียวไม่มาเราก็ไม่เสียหายอะไรเพราะเราไม่มีหุ้นอยู่แล้วนะหรือถ้ามันหลุดยี่สิบสองไปเนี่ยนะครับหลุดตรงบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แล้วกันเนี่ยตรงนี้ครับยิ่งยิ่งไม่ต้องยุ่งกับยุ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอดูเฉยๆก่อนดีกว่าเพื่อเอาความชัวร์นะครับสำหรับตัว ไอ บี แอล นะครับมาดูตัวถัดไปครับ Stecon ตัวสวยที่สุดของวันนี้เลยได้ทำ Stecon จริงสวยเมื่อวานแล้วเมื่อวานก็ถือไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ววันนี้ก็เข้าเพิ่มไปนะครับสำหรับตัว Stecon ครับสวยงามนะครับ แนวต้านของตัว Stecon เนี่ยเท่าที่เห็นตอนนี้มีแนวต้านเดียวนั่นก็คือ เก้าจุดห้า ครับไปได้ครับวันนี้ ทรงสวยทรงสวยครับผมว่า เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งสวยพอกันนะเดี๋ยวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอถึงคิวในการพูดนะครับตัว Stecon เนี่ยถ้า Stecon เนี่ย ความจริง swing low เขาอยู่ เจ็ดจุดเก้า นะแต่ผมอยากใช้ตรง แปดจุดศูนย์ห้า นี่มากกว่า ครับใช้ low ของวันที่ สามสิบ เดือนเก้าเนี่ยผมว่าโอเคละนะครับไม่ไม่ cut แล้วไม่ลึกมาก แปดจุดศูนย์ห้า นะครับคือจุดหนีนะครับแล้วก็ เก้าจุดห้า นะครับเป็นจุดเป้าหมายที่คาดว่าจะไป test ในรอบนี้นะครับสำหรับตัว Stecon ก็หวังว่าจะไม่โดนหักลงมาซะนะโอเคหักลงมาเราก็ยอมรับความเสี่ยงไปนะครับประมาณครึ่งบาทนะครับที่จะขาดทุนนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บี อี เอ็ม อืมทรงทรงดีใช้ได้ครับใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ครับปิดดีด้วยนะครับ เอ่อแนวต้าน เอ่อเดิมอยู่ที่ ห้าจุดสอง ครับวันนี้ปิด ห้าจุดสองห้า ใช้ได้ถ้าปิด ห้าจุดสาม จะสวยกว่านี้พรุ่งนี้ถ้าออกอาการเขียวแล้วซ้อนซ้อนแท่งไปต่อได้ผมว่าสวย เขียวแล้วซ้อนไปนะจะสวยเลยครับ นะเอ่อแนวต้านนะครับมีอยู่หนึ่งแนว ใหญ่ๆเลยคือ ห้าจุดเจ็ดห้า แนวย่อยก็พอมีนะแต่ว่าลุ่มไม่เยอะครับตรง ห้าจุดสี่ นะครับผมผมก็เลยไม่ไม่เอาแนวต้านตรง ห้าจุดสี่ เนี่ยเป็นเป็นหลักนิดนึงวอลุ่มมันน้อยครับแต่ว่าตรงประมาณ อ่าเจ็ดไอ้ ห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ยวอลุ่มเยอะน่าจะติดกันเยอะครับดูวอลุ่มเป็นร้อยล้านเลยแถวนี้นะครับ โอเคครับคิดว่าเจอฐานตัวเองแล้วแล้วกำลังจะฟักตัวขึ้นไปใหม่นะครับฐานอยู่ที่ห้าบาทเป๊ะเลยนะตัวนี้ถ้าหลุดห้าบาทไปเลยยอมไปเลยครับแต่ถ้า ไปด้านบนไปได้ถึง ห้าจุดเจ็ดห้า ว่าตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจครับตัวนี้นึงรอรอดูครับว่าจะสามารถรันไปด้านบนได้หรือไม่นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ เอ็ม ที ซี สำหรับ เอ็ม ที ซี ก็น่าสนใจนะ ขาดแต่เพียงว่าแนวต้านตรงบริเวณสี่ เอ่อ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ย ยังไม่ยังปิดพอดีเป๊ะเลยพรุ่งนี้ถ้าเขียวไปได้อย่างเหมือนวันนี้นะตามเลยครับถ้าเขียวไปได้ตามเลยนะ แนวต้านตรงบริเวณ สี่สิบสองจุดสองห้า ก็ไม่หนามากด้วยไม่หนามากครับไม่ไม่มองเป็นแนวต้านด้วยซ้ำแต่แนวต้านที่หนาคือสี่สิบสี่ ครับสี่สิบสี่เป็นแนวต้านที่หนาแล้วน่าจะผ่านยากเพราะฉะนั้นการ rebound ในรอบนี้ไปได้ไม่ไม่น่าจะเกินสี่สิบสี่ครับแต่อย่างน้อยควรผ่าน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ได้ก่อนถึงค่อยตามนะครับ ผ่านได้ในที่นี้หมายถึงราคาปิดควรจะต้องปิดเหนือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ลองดูทั้งวันดูว่าสามารถปิดเหนือ สิบเอ็ดจุดห้า ได้หรือไม่แต่ถ้าระหว่างวันไปแทงโผล่ไปนิดนึง สองสาม ช่องอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ชัดนะครับเขาเรียกว่าโผล่ไปแต่ไส้นะครับอย่างรอบล่าสุดเนี่ยโผล่ไปแต่ไส้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องโผล่ไปแบบเนื้อเทียนเนื้อเทียนด้วยนะครับอ่ะรอดูต่อนะครับ เอ็ม ที ซี ก็เล็งๆไว้ก่อนเล็งๆไว้ก่อนนะครับเล็งๆไว้ก่อน แล้วก็หลุดสี่สิบหนีไปเลยนะครับสำหรับคนที่จะเข้าในวันถัดไปนี้นะครับ แต่แต่มันต้องเขียวนะถ้าแดงไม่เข้านะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ซี เค นี่ก็เป็นตัวที่น่าจับตาอีกตัวหนึ่งนะแต่วันนี้ไปเอาสเตคอนแล้วครับแล้วก็ตัว ซี เค ในแท่งเทียนของวันนี้มันยังไม่ดูเป็นโมเมนตัมเท่าไหร่นะถ้ายาวกว่านี้สักหน่อยหนึ่งจะเป็นโมเมนตัมครับจุดที่บ่งบอกโมเมนตัมได้คือต้องยืนสิบหกได้ครับสิบหกเป็นเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สิบวันนะครับแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้สามารถยืนได้มีเนื้อเทียนโผล่ไปนะครับแล้วยืนได้ทั้งวันเลยนะไม่ใช่ยืนได้ครึ่งวันตอนบ่ายแดงเงี้ยไม่ใช่นะต้องเขียวได้เงี้ยจะสวยอีกตัวหนึ่งนะจะสวยตามสเตคอนไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นในหุ้นรับเหมาสองตัวนี้ผมว่า ค่อนข้างน่าน่าลุ้นน่ารักน่าลุ้นว่าเป็นเป็นราคาฐานละแต่อะไรก็ตามนะอย่างที่บอกว่า เอ่อถ้ามาดูราคาตอนเย็นอย่างเงี้ยแล้วมันมันก็จะ เป็นเป็นราคาที่แตกต่างจากที่เราสแกนระหว่างวันเราจะได้ราคาดีกว่านะครับแต่วันนี้วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ซี เค เรายังไม่ได้เอานะครับเพราะ เราเราเห็นสเตคอนเนี่ยค่อนม้วนค่อนข้างชัดกว่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันตัวนี้มันอาจจะชัดก็ได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหน้างานนะครับแต่ถ้ามันแดง แดงคู่แดงซ้อนนี้ยังไม่เอาครับอ่ะโอเคครับแนวต้าน สิบเจ็ดจุดหก นะครับตัวนี้หลุดตรงบริเวณอ่า สิบห้าจุดสี่ หนีนะครับตัวนี้นะครับอ่ะ ซี เค เล็งไว้ก่อนมาดูตัวถัดไปครับ โมชิ โมชิโอ้เรียบร้อยเลยครับแล้วชอบมาแท่งแบบนี้ด้วยนะครับเหมือนคราวที่แล้วเหมือน เนี่ยต้องมีคนเคยโดนอย่างเงี้ยโอ้ทุบแต่ละที เลือดไหลเลยนะตัวนี้ สี่เอ็ดลบโอ้ตัวนี้ลงลงครับลงน่าจะลงถึงฐานตรงบริเวณสามสิบเจ็ดบาทครับอย่าไปยุ่งนะแล้วแนวต้านตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเนี่ยหนามากกี่แท่งไม่รู้ครับที่ไปตรงเนี้ยไม่ผ่านต้านสี่สิบเอ็ด เออ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้านะครับเนี่ยไม่ผ่านเลยหนามากแสดงว่าตัวนี้อันตรายครับแล้วก็แนวต้านตรงบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันทำหน้าที่ได้ แข็งมากนะครับถึงจะมีโผล่ไปบ้างอะไรบ้างแต่ ไม่สามารถยืนได้เลยครับเนี่ยมีโผล่ไปนิดนิดหน่อยครับแต่ไม่มีแท่ง ไม่มีแท่งแบบต่อเนื่องนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ได้ครับผมว่าเทรดแล้วทำกำไรยากมากส่วนโมชินะครับทรงแบบนี้เหมือนเขาเขาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เรารันเลยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บี ดับเบิลยู จี นะครับ โอ้ทรงทรงน่าสนใจนะ เมื่อวานยังไม่ชัดมากวันนี้แท่งนี้ ชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับมีโอกาสที่จะลันแต่มีแต่ด้วย ขอให้ผ่านสวิงตรงจุดสามสิบสามตังค์ให้ได้ก่อนว่าตรงจุดเนี้ยคนติดเยอะพอสมควรนะน่าจะมีไปวางวางขายตรงสามสิบสามนี่หนาพอสมควรนะครับในวันพรุ่งนี้นะ ถ้าผ่านไปได้ค่อยตามดีกว่าถ้าผ่านไม่ได้ผมว่ามันก็มันก็จะย่อลงอยู่ตรงจุดนี้แหละดังนั้นสามสิบสามเป็นจุดแบ่งนะครับจุดแบ่ง ว่าจะตามหรือจะหยุดนะครับถ้าไปได้แนวต้านถัดไปสี่สิบตังค์และ แนวต้านถัดไปสี่สิบห้าตังค์นะครับ สำหรับ บี ดับเบิลยู จี เป็นเป็นหุ้นที่ฟอร์มดีเลยนะ ในในหุ้นเอ่อ Penny Stock เนี่ยตัวเนี้ย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วแล้วตัวรวมถึงสัปดาห์นี้ด้วยขึ้นมาตลอดนะไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่สามสิบสามสตางค์เป็นแนวต้านสำคัญนะครับแค่บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับตัว บี ดับเบิลยู จี นะครับถ้าไม่ผ่านสามสิบสามตังค์มันจะย่อลงมาถึงประมาณยี่สิบเจ็ดตังค์นะครับตรงบริเวณ อี พี เอ สองร้อยวัน อ่ะครบถ้วนในการบ้านนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับไอ้พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นจะว่างหรือไม่นะครับถ้าตอนเย็นพรุ่งนี้ไม่ว่างวันเสาร์ตอนเช้าจะทำการบ้านให้นะครับนี่นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องของเรานะครับใกล้ ห้าหมื่น ซับแล้วและกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราเราจะมีการบ้านนะครับในทุกวันร่วมทำการบ้านกันไปอาจจะมองต่างจากเราก็ได้นะครับแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่จะนำไปประยุกต์นำไปปรับดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ